เช้า Good morning นะคะทุกคนวันนี้เราพร้อมที่จะย้ายเมืองแล้ววันนี้ก็คือเราจะไป เมืองฟลอเรนซ์กันนะคะ จองตั๋วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเช็คเอาท์แล้วก็จะเดินไปที่สถานีรถไฟนะคะ จากที่เราพักก็คือน่าจะประมาณ 5 นาที แต่วันนี้คือมีกระเป๋า ต้องลากกันเลยทีเดียวดีที่ว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยนะคะ ไปดูว่าฟลอเรนซ์จะมีอะไรให้เรา <laughs> กินมั่ง วันนี้แดดดีมากนะคะทุกคน พอเราจะออกจากเมืองแล้วคือแดดดีดี ตอนอยู่คือฝนตก <laughs> ดูความ ฟ้าใส อ่ะ ตอนนี้มาถึงที่ โอ้ยเหนื่อยนะทุกคน ถึงที่ สถานีรถไฟกลางแล้วนะคะ Central Station คนยังน้อยอยู่ เดี๋ยวเราต้องไปดู นี่ชอบให้ดูร้านดอกไม้ น่ารักเดี๋ยวเราจะไปดูที่จอนะคะว่าของเราต้องไปชานชาลาไหน มันจะมีบอกอยู่แล้วว่า สมมติเราไปฟลอเรนซ์ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกให้ไปชานชาลา7เราต้องไปชานชาลา7นะทุกคน นี่นะคะมันจะมีหน้าจอแบบนี้ที่เราจะต้องดูว่าเราจะไปไหนหรือดูจากตรงนี้ได้ แต่ตอนนี้ที่มีกระเป๋าใบใหญ่อะ คือถ้าไม่มีก็เดินตรงนี้ได้ใช่ปะ แต่นี่คือสูงมากเลยนะกระเป๋าสองใบไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อันนี้เป็นทางขึ้นไปชานชาลา เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าให้มา gate B นะคะ เออ ตรงนี้เดี๋ยวทีนจะ ไปเดินดูก่อนว่าทีนให้พี่วันน่ะ สวยเนาะ อยู่ข้างล่างรอนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาแบบแบกกระเป๋า ขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่า อิสหนักมาก ไปดูก่อน ทีนมา gate E นะคะ ทีนถามเจ้าหน้าที่อยู่ข้างหน้าแล้ว ถ้าไม่รู้เราถามได้แล้วทุกคนตอนแรกจะสั่งกาแฟนะคะ ก็เลยสั่งโปรเซโกแทน
ระหว่างร้อนกับเย็น
นี่เราเจอ gate แล้วนะคะ แล้วก็เลยมา
ร้อนกับเย็น
มาดื่มอันนี้เขาดื่มกาแฟ อันนี้คือโปรเซโกแล้วนะจ๊ะ อันนี้คือเราแค่มาเผื่อเวลานะคะ หา gate เอ้ยหาชานชาลากลัวหาไม่เจอไง อันนี้คือหาเจอแล้วก็ชิวๆได้ อันนี้คือเราเข้ามาข้างในแล้วนะทุกคน อันนี้ก็คือ แต่ว่าชานชาลายังไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่ามันขึ้นถึงรอบ 11:50 ของเราไปรอบเที่ยง 10นะคะ มันก็เลย ยังไม่ได้ขึ้นจอ ตรงนั้นเดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งบรรยากาศภายในสถานีนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟที่นี่คือกาแฟเขาอร่อยมากเลยนะทุกคนมันดังอยู่แล้วนะ ถ้าใครกินกาแฟจะรู้ว่าไอ้พวกเครื่องทำกาแฟร้านบ้านเราอ่ะก็เนี่ยจาก italy นั่นเลย กาแฟเขาดี คือรอรถไฟนะทุกคน ดูน่ากินมาก มันไม่มีไวน์ให้ดื่มนะตอนแรกทินจะดื่มไวน์ก็เลยต้องกิน กาแฟแทนนะคะ ดูดิ italy คือขึ้นชื่อเรื่องอาหารมากเลยทุกคนมันอร่อยนะไอ้พวกเนี้ย ดูนี่พิซซ่าอย่างใหญ่ น่ากินปะ โคตรน่ากินเลยเนาะไม่แพงนะประมาณ400 บาท อันนี้ก็คือเราสามารถซื้อขึ้นไปนั่งกินบนรถไฟได้ทุกคน น่ากินมาก ราคาก็คือคูณ40 บาทบ้านเราได้เลยเด้อ นะคะอันนี้เป็น เหมือนช็อก อันนี้เป็นลาเต้นะคะที่สั่งอันนี้เป็นมอคค่าช็อกโกแลต นี่นะคะในระหว่างที่รอรถไฟ กาแฟที่นี่คือละมุนมากนะจ๊ะนี่ทินสั่งลาเต้อันนี้เป็นมอคค่าเขาจะใส่ช็อกโกแลตมาอาเชียสิคะสาว สองสาวไม่ได้โสดโสดแค่คนเดียว <laughs> เชียร์
ไม่ดีหรอกเดือนนี้เพราะว่า
อันนี้คือจากประสบการณ์นะทุกคนที่ทินอยู่มิลานมา4 วันก็คือถ้าเกิดเราอ่านรีวิวเยอะๆเขาก็บอกเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยนะจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะทีนว่าท้ายที่สุดแล้วเราควรต้องเอาสติมาด้วยอ่ะคือเราแค่หลีกเลี่ยง เนาะที่มันแบบเปี่ยวหรือมืดอะไรเงี้ยเพราะว่าเท่าที่มาที่นี่นะคะคนอิตาเลียนคือจริงๆแล้วน่ารักมากเลยนะก็คือไปซื้อของเข้าช็อปต่างๆอันนี้ทียังไม่เคยเจอพนักงานเหวี่ยงเลยนะเอาจริงเขาถึงแม้ว่าบางคนเขาพูดภาษาไม่ได้เขาพยายามที่จะช่วยเหลือเราคือ4 วันนี้ก็คือที่มิลานก็คือประทับใจนะคะแม้กระทั่งแท็กซี่ยังไม่เคยเจอแท็กซี่ที่แบบกระโชกโฮกฮากแท็กซี่ที่นี่คุณเรียกนะตามคิวเขารับคุณเขาจะไม่มีการบอกว่าไม่ไปไปส่งรถหรือไม่มีอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่จะมาขับแท็กซี่ที่นี่ได้นะคะเขาต้องไปสอบนะไม่ได้แบบว่ามาขับง่ายๆแบบบ้านเราเพราะฉะนั้นใครคิดที่จะมายุโรป อย่ากลัวนะคะลองมาแล้วมาพร้อมกับสติค่ะ <laughs> พูดถึงเรื่องความปลอดภัยทุกคนที่นี่ก็คือสถานีรถไฟมีเขาเรียกว่าอะไรนะ police station สถานีตำรวจอยู่ข้างในด้วยนะคะแล้วเขาก็จะมีตำรวจหรือเจ้าหน้าที่เดินตลอดเวลานะทุกคนเพราะฉะนั้นมันก็มีความปลอดภัยระดับหนึ่งอะเนาะ อันนี้ทินมาดูว่าจะต้องไปขึ้นที่ชานชาลาไหนนะคะของทินก็คือมันเป็นไปนาโปลี ก็คือ9535นี่เป็นรหัสของเขานะคะอันนี้ก็คือตอนรอบเที่ยง10อันนี้รอเขาบอกว่าต้องไปชานชาลาไหนนะคะมันยังไม่ขึ้นชานชาลามันจะขึ้นอยู่ตรงนู้น แต่อันนี้มันยังไม่ขึ้น ของเราได้ชานชาลา8นะทุกคนรอบเที่ยง10แล้วก็เราต้องดูหมายเลขรถของเรานะคะหมายเลขไฟของทีนก็คือเป็นป9535เราก็แค่มารอขึ้นเราได้ตั๋วมันจะระบุอยู่แล้วว่าเราจะต้องไปไหนของเราเป็นกะลา10เราก็ต้องไปให้ได้นะคะ <laughs> ไปให้ได้แล้วก็ต้องไปตามที่เราจองไว้ นี่นะคะเราอยู่ตู้ที่10รถคันนี้นะคะ คนคือต้องช่วยตัวเองนะคะนั่งตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่งนะคะ ที่นั่งของเราจองไว้ 3A ตรงนี้ ได้ยินเสียงหอบอะ เหนื่อยมาก
ได้มานั่งสวยๆแต่ก่อนจะนั่งสวยๆนี่คือ หนักมากเลยนะคือมันต้องช่วยเหลือตัวเองนะมาเที่ยวต่างประเทศถ้ามาเองนะไม่ได้มากับทัวร์นะมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นรสชาติ กับชีวิตเนาะ เราได้มานั่งแล้วนะคะ ใช้เวลา2 ชั่วโมงในการถึงฟลอเรนซ์2 ชั่วโมง โอเค2 ชั่วโมงก็ถึง bye bye มิลานฟ้าใสใช่นะจ๊ะจะกลับเนี่ย เดี๋ยวมาใหม่ อันนี้เลยครึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะถึงฟลอเรนซ์นะคะ ก็คือ รถไฟนี้มันน่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคน ก็คือใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงจากมิลาน เราจ่ายกันคนละประมาณ 2,000 บาท ก็คือจองออนไลน์เลยนะคะว่าถ้าจองออนไลน์เราจะได้รู้ว่า ได้เตรียมตัวถูกว่ามันกี่โมงอะไรยังไง แล้วก็ที่นี่ก็คือจะมี security ก็คือมี การ์ดนะคะ เขาจะเดินตรวจตลอด ซึ่งมันก็ปลอดภัยในระดับหนึ่ง ไม่ต้องกลัวค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคนฮัลโหลฟลอเรนซ์ถึงแล้วนะคะ เป็นสถานีรถไฟไม่ได้ใหญ่ น่าจะหาทางออกง่าย แต่ว่า เดี๋ยวเราจะหาทางไป ที่พักนะคะ ก็คือวันนี้น่าจะ ต้องพึ่งแท็กซี่นะทุกคนจริง ๆ แล้วถ้าหาอะไรไม่เจอพึ่งแท็กซี่ก็ถือว่าโอเค ถ้าเกิดเรามากับเพื่อนหลาย ๆ คนเงี้ย มันก็คุ้มนะ ถ้าไม่ได้มาคนเดียวอะมันก็ไม่ได้ถือว่าแพง จนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแท็กซี่เพราะว่ามีกระเป๋าด้วยนะคะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศของ สถานีรถไฟที่ฟลอเรนซ์นะคะ สถานที่เรามา นะ อากาศโอเค ไม่ได้หนาวมาก บรรยากาศที่สถานีฟลอเรนซ์ค่ะทุกคน คนก็เยอะเช่นเคย เดี๋ยวเราจะไปทางโน้นหาทางออก ทุกคนคือ ยังไม่ทันไรเลยรู้สึกชอบแล้ว นี่ยังไงเวอร์ปะ อันนี้รอแท็กซี่นะคะ เพราะว่าอยู่ไม่ได้ไกลหรอกก็น่าจะไม่เกิน 10 ยูโรก็ประมาณ 400 บาท ห่างกันคนละ 200 นะคะ เป็นเมืองเล็กๆถึงแล้ว แท็กซี่ที่นี่ก็คือเชื่อใจได้นะทุกคน สวยอะดูเป็นเมืองแบบไม่วุ่นวาย สวยอะสวยอะสวยอะชอบอะ <laughs> ดูสีสันดิ ให้เปิดกระจกรถนะคะอากาศดีดีดี อันนี้คือเขาพาเรามาจอดหน้าที่พักนะทุกคน แดดก็ดี เดินไปของไปเก็บ ถึงแล้วจ้าทุกคนนี่ ลีเกฟจุ๊บจุ๊บอะไรไม่รู้นี่แหละ Bed and Breakfast นะคะ อยู่ที่นี่ กดก่อน ถึงแล้วทุกคนขึ้นมาชั้น5เหนื่อยมาก ตอนจองถามว่ามีลิฟต์ไหมบอกมี ที่สรุปคือไม่มีแต่เขาก็ช่วยยกอันนี้คือน่าจะเป็น กินอาหารเช้าเป็นเกสต์เฮาส์อะ ก็เหมือนนั้นที่อันเดิมแต่อันเนี้ย จะแพงกว่าที่มิลานหน่อยหนึ่งอันนี้6,000 กว่าบาท แต่เขามีหลายห้องเลยปะ ทุกคนที่นี่ก็คือต้องจ่าย City Tax นะ เขาคิดต่อคน22เพราะอยู่4คืนก็คือแพงกว่ามิลานมิลานทินจ่าย36อันนี้คือ44อันนี้คือห้องของเรานะคะ
ดูเคสเขาไม่เป็นเตียงเงี้ยก็ดี 6,000 อ่ะ ดูนี้ของเขามาให้กินคืนนี้กินได้ฟรีนะทุกคนไม่เสียเงินเลยนะจ๊ะเนี่ย ตอนห้องแรกก็คือไม่มีน้ำให้นี่คือมีน้ำให้แต่ที่เนี่ยกินน้ำจากก๊อกได้นะคะ แล้วก็ตอนแรกทิ้งก็นึกว่ามันเป็นมินิบาร์เสียเงินอันนี้ก็คือฟรีนะทุกคน โอ้ดูดิ อันนี้ก็คือฟรีอะน้ำส้มอะดีงาม ได้อยู่นะ ดูห้องน้ำก่อน ปิดปึ้ง ห้องน้ำก็ไม่ได้แย่นะ เนี่ยก็มีห้องอาบน้ำมีห้องน้ำให้โอ้โอเคนะ